สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเจมส์จัดใน EP ที่ 2 นะครับ ใน EP นี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเรื่องคอร์ด F นะครับ นี่คือคอร์ด F คอร์ด F มันจะมีปัญหากับผู้ที่เพิ่งเริ่มเล่นกีตาร์นะครับ หรือว่าพี่ๆน้องๆ ใครก็ตามนะครับ ที่จับคอร์ด F นี่จะมีปัญหา มันจะบอดครับ อาจจะจับแล้วจะได้ sound ประมาณนี้ มันจะไม่ ได้ sound ที่มันได้ครบทุกสายครับ เราจะมาเริ่มกันยังไงนะครับ วิธีฝึกที่เราจะจับคอร์ด F ได้ แล้วก็ดังทุกสายไม่บอดนะครับ เราต้องหัดเริ่มจากนิ้วชี้ก่อนเลยก็คือเราใช้นิ้วชี้ในนิ้วที่1เนี่ยทาบลงไปเลยครับ กดแบบแรงๆ ใช้แรงนิ้วโป้งข้างหลังด้วยนะครับ ดันแบบให้แรงๆเลย แล้วก็นิ้วชี้เราก็ทาบแบบให้แรงๆด้วยเหมือนกันนะครับ โดยที่เราต้องใช้แรงเยอะครับ และให้ sound มันดีดแล้วดังทุกสายก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนช่องไปเรื่อยๆนะครับ เราซ้อมเลื่อนไปแบบนี้เลยครับ ให้มันดังทุกสาย จนมาถึงเฟส12 ก็ได้นะครับ เฟส12 นี่มันจะมีจุด อยู่ที่คอกีตาร์2จุดนะครับผมเฟส12 แล้วเราก็ถอยลงมากลับมา จนถึงเฟสที่1นะครับ ต่อไปเราเพิ่มนิ้วที่2มานะครับผม โดยการที่ใช้กดที่สาย3ช่อง2นะครับ แบบนี้นะครับผม ซาวมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วมันก็เหมือนกันเลยครับ วิธีที่เราจะซ้อมก็เหมือนกันเลยก็คือ ดีดลงไปแล้วก็ เราก็เลื่อนไปทีละช่อง แบบนี้นะครับจนถึง เฟสที่12เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ไล่กลับมา ให้มันดังครบทุกสายนะครับ ต่อไป เพิ่มมา2นิ้วนะครับผม นิ้วที่3เนี่ยนิ้วนางเนี่ยจะกดตรงที่สาย5ช่องที่3นะครับ แล้วก็นิ้วก้อยนิ้วที่4จะกดตรงสาย4ช่องที่3นะครับ นี่ก็คือคอร์ด F ที่อยู่ในรูป position chord นะครับแบบนี้นะครับผม นี่คือคอร์ด F นะครับ บางคนจับมาแล้วก็มันก็จะบอดด้วยนะครับ พอใส่2นิ้วนี้มาแล้วมันจะบอด เพราะว่าเราไม่ได้งอนิ้วก้อยกับนิ้วนางครับ นิ้วที่4กับนิ้วที่3เนี่ยเราไม่ได้งอ เราต้องหาองศางอมันให้ดีๆนะครับ ทั้ง3นิ้วนี้นะครับ นิ้วที่2นิ้วที่3นิ้วที่4เราต้องงอ อย่าให้ตรงประมาณตรงนี้ครับไปโดนสายอื่น ถ้าสมมุติว่ามันยังโดนสายอื่นอยู่ มันก็จะ มันก็จะบอดแต่ถ้าเรางอขึ้นมาแบบ องศามันได้แล้วก็เราใช้นิ้วโป้งช่วยเป็นแรงกดเข้าไปนะครับมันก็จะไม่บอดนะครับ โอเค เมื่อเราได้คอร์ด F แล้วเราก็จะได้ หลายคอร์ดเลยครับมันจะอยู่ในฟอร์มนี้หมดเลยครับ เดี๋ยวนี้ detail เรื่องรายละเอียดของสเกลหรือของอะไรเดี๋ยวผมจะพูดใน EP ถัดไปนะครับเดี๋ยว EP นี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับนี่คือวิธีการซ้อม อีกอย่างหนึ่งผมลืมพูดไปนะครับวิธีการที่จะทำให้นิ้วเราแข็งแรงมากขึ้นเราต้องเป็นวิธีการซ้อมแบบเดินแมงมุมครับ เดินแมงมุมเดินยังไง เดินแบบนี้นะครับผม ก็คือใช้นิ้วที่1 2 3 4เรียงตามเฟสกีตาร์เลยครับ1 2 3 4เรียงแบบนี้ แล้วเราก็ ยกนิ้วที่1กับนิ้วที่3ขึ้นแบบนี้นะครับช้าๆนะครับ ยกพร้อมกันอย่างนี้ แล้วเราก็ ยกสลับกับ นิ้วที่2และนิ้วที่4พร้อมกันแบบนี้ ยกขึ้นมา แล้วก็ตั้งแล้วก็สลับกับยกแบบนี้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ไต่ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ ขึ้นมาสายที่2แล้วนิ้วที่2นิ้วที่4ขึ้นมาสายที่3แบบนี้นะครับ ทำเรียงขึ้นไปเลยครับ ตอนเราไล่กลับก็เหมือนกันนะครับ นี่ผมขนาดผมฝึกมาก่อนผมยังเข็ดนิ้วเลยนะครับแต่ว่า มันช่วยได้จริงๆนะครับผม จะทำให้นิ้วเราอยู่ตัวนะครับในการจับคอร์ดที่ยากๆที่กล้ามเนื้อเรายังแบบไม่ เขาเรียกว่า ยังแบบไม่รู้ว่าควรจะอยู่ตรงไหนควรจะอยู่ในองศาไหนอะไรประมาณนี้นะครับลองเอาไปฝึกดูนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดใน EP ที่2นะครับเดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับตอนท้ายคลิปผมจะมาโซโล่ให้ฟังอีกนะครับผมวันนี้จะมาในแนวไหนเดี๋ยวก่อนจะไปรับชมรับฟังเนี่ยขอให้ทุกคนที่ตามหรือดูพวกเราอยู่นะครับก็ฝากได้นะครับอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับกีตาร์อยากเรียนเรื่องอะไรอยากรู้เรื่องอะไรลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ One, two, three.